รถสวยหรูหราดูดีขับแล้วรวยต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ รถ Benz S สามร้อย เครื่องยนต์ สามพัน ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง เกียร์ออโต้ ปี สองพันเจ็ด โปรโมชั่นของเราที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในไฮโซหรูหรามากๆเลยนะคะ เข้ามาดูด้านในกันเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีเทาปรับไฟฟ้าคู่หน้าและก็ด้านหลังนะคะ มี memory สามจุด กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก ลายไม้รอบคัน airbag รอบคัน พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ บี เอส แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ด้านหลังกว้าง นั่งสบาย มีเบาะปรับไฟฟ้า มีแอร์ตอนหลัง มีแอร์ด้านข้าง ไฮโซสุดๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ Full Option เลยค่ะคันนี้ ออปชั่นเต็มเลยนะคะ ดาวเริ่มต้นค่ะที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท คนซื้อได้รับรวมที่ สองหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ได้ประตูดูดด้วยนะคะ ไฮโซสุดๆเลยนะคะ full option เลยนะคะ นั่งสบายมากๆเลยค่ะเบาะปรับไฟฟ้าด้านหลังก็มี ด้านหน้าก็มี แอร์ก็มีทั้งด้านข้าง มีตรงกลางอีกต่างหาก มีมูนรูฟไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ ด้านหลังกว้างค่ะ ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะสนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี เอส ไอ นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ